ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จากจีเชียงกงบุรีรัมย์ ผมได้พามา ชมรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ก็ซื้อมาจอดไว้จนแบตหมดนะครับคันนี้ไม่ได้ใช้แต่จะมารีวิวขายสักหน่อยครับวันนี้ จะเป็นเจ้าดูคาตินะครับ 1,200 ซีซี หมวกอันนี้ ไม่ 35,000ครับคร่าวๆประมาณ35,000ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่า ซื้อมา ขี่เข้าเมืองแค่2 ครั้งครับ แล้วก็ไม่มีเวลาขี่จอดจนแบตหมดนะครับคันนี้ ของแต่งก็ประมาณตามรูปครับก็จะเป็นพวก ตามรูปตามรายละเอียดเลยของแต่ง ปั๊มเปิมจานต้องหุ้ม คาร์บอนมา จอดยาวครับหลังจากที่ ไม่หารถไปใช้งานก็ ลองมาดูได้ครับผม เปิดราคาที่ 185,000 บาทครับ แลกเปลี่ยนทีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าใครสนใจก็โทร 0611088553 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมครับ